ดุกด้างปรีชาชัยชนกับแดงเพชรราชัน ดุกด้างปรีชาชัยชนกับแดงเพชรราชัน เป็นดำในจอทีวีนะครับนี่คือดุกด้างปรีชาชัย ของในเข้มนาซ่านสุราษฎร์ธานีนะครับ ดุกด้างปรีชาชัยของในเข้มสุราษฎร์ธานี
เดินทางมาว่านะครับไหวแดงนครนะครับ ไหวดำสุราษฎร์
แดงเพชรราชันหรือแดงแปรบครับแดงเพชรราชันหรือแดงแปรบรองซักก็จกจตุมาศก่อสร้างพรหมคีรีครับ
นายเตือนยานครับต่อหัวต่อเขากดนาฬิกาเร็วนาฬิกาเดิน
เป็นไปตามกฎกติกามารยานะครับตัวแดงได้เปรียบเตียมันแดงว่านะครับ
ดำ
ตัวดำได้เปรียบเตียมันดำว่า
ดำแปลบกับแดงแปลบ
ดำก็ได้กันคนละอย่างนะครับไอ้นู่นได้ดำไอ้นี่ได้แดง
ไอ้นู่นดำปีกไอ้นี่แดงแปลบ
ครับ ระวังดำปีกกับแดงแปลบนะครับ
นี่ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์ออกแรง ออกฤทธิ์ออกแรง แล้วก็เต้งเอาเลยออกฤทธิ์ออกแรงแล้วก็เต้งเอาเลยเต้งเอาเลย ไม่เกี่ยวแล้วแดงแดงแล้วต้วน นานยังตั้งคออยู่ ตั้งใจมาแค่ต้องไปรอที่ไหนมา แล้วส่วนยศมา ลูกดังส่วนยศไป ไม่เกี่ยวเคยสู้เต้งเราเต้ง แย่งไปลึกๆครับ อัดกด ยศกับยศยศกับยศ
ไอ้แดงก็มีปลายยอดดำก็มีปลายยอด
ยศหน้าบางกำนับโอ้
เอาหน้ากันหน่อยได้
หน้ากันไว้ได้เปลือกตุ้มเลวนี่
หน้ารับไว้นี่ แทงมากี่ที่กี่ที่เอาหน้ากันหน่อยเม็ด คู่ที่นักเลงรอคอยนะครับนักเลงหัวรอคอยครับ เนียนโคมัน โคมันยี่สิบนะครับกับโควิดสิบเก้า <laughs> ไอ้ในราคานี่ เสียงลือเสียงลาวางไอ้แดงว่าดำนี้ ดีนักดีนะนี่ก็ร้องแรกสักทีดิ
แย่งแย่งแล้วเต้งเต้งแล้วแย่งแย่งแล้วเต้งไปเรื่อยๆ หยอดอิ่มหยอดตังหยอดเข้าหยอดตัง หน้าพักหน้าโบ
ไอ้ดำว่าจะร้องกันนี่จะได้ นี่นี่ ไอ้แดงว่ากันตัวเติมวันนี้นี่จนมาแล้ว
เรียกว่าจนเลยไม่ใช่จนกับเราเลยดำวะ
พอลุยแดงเพชรสามร้อยกลานแดงเพชรสามร้อยกลาวอ่ะแดงเพชรรอยป้านะเด่น เจ้านายไม่รู้จักเออพอนุย
เมื่อเลย เรียบร้อยไม่ได้เป็นอะไร
นี่
บินเลวยายมาจากการลูกมันลุกตัวไป บินเลว
นี่ไอ้แดงไรจังว่ากับลืนเข้าไปฮะ อืม นี่ ไอ้แดงเดินกู้แล้วไอ้แดงว่ากู้มัน ตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวใหญ่ๆอย่างไรวะ
แดงไม่อยู่แดง กูนะครับ
ระเบิดระเบิดแดงเลยครับนาทีนี้ครับระเบิดแดงแล้ว
ได้ตามเจ้าของทางไอ้คุณคุยนะเล่นอย่างนี้แล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศรถๆซื้อทีวีครั้งต่อไปไอ้ซื้อ Android หกจุดศูนย์ขึ้นไปเอา ดูว่าลูกนี้ครับนิ่งนิ่ง
ไอ้ดำต้อยแล้ว
มาแดงแล้ว
นี่ นะ จอมปลิกล็อก ควันใจทันร่องตัวจริงครับนาเด่น
ไปไหนอย่าลืมนะเด่นนะเดี๋ยวนะครับ แดงแยงว่า ดำต้อยน้อยน้อย เรียกว่ากับยอดไม่ไก่ไม่ไก่ดีบนนี้ตู้ยอดลักลักลักโอ้หนุ่ยลักไปได้เป้
นี่ สิบเอ็ดนาทีครับเรื่อยเชื่อว่ามันรวดเร็วมากทีแล้วครับ เซียนตุกทำนักนะครับไม้ควายดำนี่ก็เป็นควายได้เปรียบเป็นควายต่อชีเป็นตัวเด็ดประจำวันนะดิ แต่ว่าวัวก็คือวัวเลยครับ แล้วอีกอย่างแดงนี้มันก็บ้านทึกเนื้อเรือตายมาที่แปดวัวแล้วครับ มันก็ ชนกับตัวใหญ่มาการไล่กลางไล่อ้นนะครับ วันนี้มันจะแพ้ชนะแต่ว่าผู้ที่เล่นมันสามารถจะบังได้มาแล้วป่านนี้ครับ
ไม่ตบนะครับยังไม่ตบ
อย่างตั้งกันนามอยู่นะครับ ลูกดำครับไปแต่ลูก เขาให้ลูกเป็นตัวเด็ดประจำวันนะลูกเดือดร้อนกันจังอู้นี่ลูก เดือดร้อนกันไล่คนนะลูก ลูกข้าไปลูก ลูกข้าไปลูกข้าไปตะกี้นี่ลูกไป นี่
กันครับ แล้วก็ยาวครับ
สิบสองนาทีสิบสองนาที สิบสองนาที แดงแปลบครับแดงเพชรราชันกองรองทักก็จกจตุมาศก่อสร้างพรหมคีรีเป็นควายชนะครับ